ผมนักเรียนเดินเรือธีรไนย นนทนำนะครับ ชั้นปีที่สี่ทับหกฝ่ายช่างกลนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาบรรยายเกี่ยวกับ Push Button Switch นะครับ Push Button Switch เนี่ยเป็นส่วนประกอบหนึ่งของระบบไฟฟ้านะครับ เช่นระบบควบคุมระบบ control ต่างๆนะครับ ถือเป็นอุปกรณ์ชิ้นส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยครับ เดี๋ยวเชิญรับชมรายละเอียดได้ในการบรรยายต่อไปนี้นะครับ Push Button Switch คืออะไรครับ ทุกคนรู้ไหมครับ เดี๋ยวทุกคนจะได้รู้จากคลิปต่อไปนี้ครับ Push Button Switch หรือที่เรียกกันว่า สวิตช์ปุ่มกด เป็นอุปกรณ์ทางไฟฟ้า ซึ่งทำหน้าที่ตัดและต่อวงจรไฟฟ้า และใช้ในการควบคุมการทำงานของมอเตอร์ หรือการทำงานของเครื่องจักรต่างๆ เป็นเหมือนอุปกรณ์พื้นฐาน ใช้ได้กับอุตสาหกรรมทั่วไป มีทั้งแบบมีไฟและแบบทึบแสงนั่นเองนะครับ โครงสร้างของสวิตช์ปุ่มกด โดยโครงสร้างของสวิตช์ปุ่มกดสามารถแบ่งได้เป็นสี่ส่วนด้วยกันนะครับ หนึ่ง ปุ่มกดด้วยโลหะหรือพลาสติก ซึ่งจะมีหลากหลายสีให้เลือกใช้งาน สอง ฐานยึดระหว่างปุ่มกดและตัวล็อก หน้าสัมผัส โดยจะมีเกลียวที่ฐานเพื่อสำหรับยึดอุปกรณ์กับชิ้นงานด้วย สาม นะครับ หน้าสัมผัส เอ็น โอ Open นะครับ และ เอ็น ซี Close นะครับ สี่ หลอดไฟ แอล อี ดี ที่ใช้แสดงสถานะของปุ่มกดนั่นเองนะครับ หลักการทำงานของ Push Button Switch นะครับ ประเภทของ Push Button Switch นะครับ Push Button Switch สามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง แบบกดติดปล่อยดับ สอง แบบกดติดกดดับนะครับ แบบกดติดปล่อยดับ หรือที่เรียกว่าแบบ Spring Return เป็นประเภทที่นิยมใช้กันมากที่สุด เนื่องจากมีฟังก์ชันการทำงานที่ไม่ยุ่งยาก นิยมใช้กับตู้ เอ็ม โอ บี หรือที่เรียกกันว่า Main Distribution Board นะครับ และตู้ ดี บี Distribution Board และตู้คอนโทรลเครื่องจักรเป็นต้นนะครับ ส่วนแบบกดติดกดดับนะครับ หรือแบบ Push on Push off เป็นประเภทที่นิยมใช้ในฟังก์ชันการทำงานแบบไม่ซับซ้อน เช่น Start Stop สายพานลำเลียง เป็นต้นนะครับ Push Button Switch นะครับ มี สอง ชนิดด้วยกันนะครับ ดังนั้นหลักการทำงานจึงมีความแตกต่างกันดังนี้นะครับ แบบกดติดปล่อยดับ เมื่อมีการกด Push Button Switch หน้าสัมผัสดังกล่าวจะเปลี่ยนสถานะจาก เอ็น โอ เป็น เอ็น ซี นะครับ หรือจาก เอ็น ซี เป็น เอ็น โอ นะครับ แต่เมื่อปล่อยมือออกจาก Push Button Switch นะครับ หน้าสัมผัสจะกลับมาสู่สภาวะปกติในตำแหน่งเดิมนะครับ โดยมีแรงผลักดันจากสปริงให้ Push Button Switch นะครับ เข้าสู่สภาวะปกตินะครับ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือแบบกดติดกดดับนะครับ เมื่อมีการกด Push Button Switch นะครับ หน้าสัมผัสดังกล่าวจะเปลี่ยนจากสถานะจาก เอ็น โอ เป็น เอ็น ซี นะครับ หรือจาก เอ็น ซี เป็น เอ็น โอ นะครับ แต่เมื่อปล่อยมือออกจาก Push Button Switch นะครับ หน้าสัมผัสจะถูกล็อกไว้โดยกลไกของสวิตช์นะครับ ซึ่งสามารถกลับเข้าสู่สภาวะปกติในตำแหน่งเดิมได้โดยกด Push Button Switch อีกครั้งทำให้คลายล็อก จะมีแรงผลักดันจากสปริงให้ Push Button Switch เข้าสู่สภาวะปกติได้นะครับ
สัญลักษณ์ของ Push Button Switch นะครับ สัญลักษณ์ตัวที่หนึ่งนะครับจะเป็น Open Push Button นะครับ สัญลักษณ์ตัวที่สองนะครับจะเป็น Open Push Button ปกติเลยนะครับ สัญลักษณ์ตัวที่สามนะครับจะเป็น Limit Switch นะครับ สัญลักษณ์ตัวที่สี่นะครับจะเป็น Double Limit Switch นะครับ สัญลักษณ์ตัวที่ห้านะครับจะเป็น Circuit Switch นะครับ สัญลักษณ์ตัวที่หกนะครับจะเป็น Close Push Button นะครับ สัญลักษณ์ตัวที่เจ็ดนะครับจะเป็น Close Push Button เหมือนกันนะครับ สัญลักษณ์ตัวที่แปดจะเป็น Telegraph Key นะครับ Info สัญลักษณ์ตัวที่เก้านะครับจะเป็น Joystick นะครับ สัญลักษณ์ตัวที่สิบนะครับจะเป็น Double Push Button One Close and Another Open นะครับ การเลือกประเภท Push Button Switch นะครับให้เหมาะกับแอปพลิเคชันการใช้งานนะครับ ลักษณะ Push Button นะครับ ควรเลือกลักษณะ Push Button Switch ให้เหมาะกับการใช้งานนะครับ เช่นปุ่มกดที่มีไฟนะครับ จะทำให้เห็นสถานะการทำงานได้จากระยะไกล และประหยัดพื้นที่มากกว่าแบบทึบนะครับ ซึ่งแบบทึบเหมาะกับการใช้งานลักษณะทั่วไปนะครับ Push Button Switch แบบมีไฟนะครับ จะแสดงเป็นรูปสีแดงนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนแบบทึบแสงจะเป็นด้านขวามือครับ ที่มีลักษณะเป็นสีเขียวนะครับ เลือกนะครับ ถ้าเลือกแบบมีไฟนะครับ ถ้าเลือกสวิตช์ปุ่มกดแบบมีไฟ จะต้องคำนึง ถึง สาม ข้อดังต่อไปนี้นะครับ จากรูปด้านล่างเป็นตัวอย่างสวิตช์ปุ่มกดแบบมีไฟนะครับ ในรูปจะมีให้เลือกหลายสีนะครับ ทั้งสีขาว สีแดง สีเขียว สีน้ำเงินนะครับ และสีเหลืองนะครับ ส่วนความหมายของสีแต่ละสีสามารถดูได้จากด้านล่างครับ สำหรับตอนติดตั้งจะได้เลือกใช้ได้อย่างถูกต้องนะครับ สีแดงนะครับสำหรับการหยุดทำงาน การแจ้งเตือนอันตรายต่างๆ เป็นต้นนะครับ สีเขียวสำหรับการเริ่มทำงานนะครับ แจ้งเตือนสถานะการทำงานนะครับ และความปลอดภัยนะครับ สีน้ำเงินและสีเหลืองครับสำหรับฟังก์ชันพิเศษนะครับ เช่น forward reverse นะครับ จำนวน เอ็น โอ และ เอ็น ซี นะครับ ที่ต้องการใช้นะครับสำหรับ Contact มีให้เลือกหลากหลายแบบมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง เอ็น โอ หนึ่ง เอ็น ซี หนึ่ง เอ็น โอ บวก หนึ่ง เอ็น ซี หรือ สอง เอ็น ซี และ สอง เอ็น โอ นะครับ การเลือกแบบทึบแสงนะครับ ถ้าเลือกสวิตช์ปุ่มกดแบบทึบแสงนะครับ สิ่งที่ต้องคำนึงอยู่มีอยู่ สอง ข้อนะครับ ดังต่อไปนี้ครับ สีที่ต้องการนะครับ แล้วก็จากรูปด้านล่างนะครับ Push Button แบบทึบแสงนะครับ ในรูปมีสีให้เลือกหลากหลายสีนะครับ ทั้งสีแดง สีเขียว สีขาว และสีเหลืองนะครับ สำหรับ Contact มีให้เลือกหลากหลายแบบมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง เอ็น โอ หนึ่ง เอ็น ซี หนึ่ง เอ็น โอ บวก หนึ่ง เอ็น ซี สอง เอ็น ซี สอง เอ็น โอ สอง เอ็น โอ และ สอง N และ สอง เอ็น ซี สาม เอ็น โอ และ สาม เอ็น ซี เป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาพูดถึงวงจรควบคุมนะครับ Control Circuit หรือวงจร Control นะครับ วงจรควบคุม Control Circuit นะครับ หรือวงจร Control นะครับ ประกอบไปด้วยอุปกรณ์ไฟฟ้าดังต่อไปนี้นะครับ ในวงจรควบคุมมอเตอร์นะครับ หนึ่ง Circuit Breaker หนึ่ง เฟสนะครับ สอง หน้าสัมผัส Overload Relay นะครับ สาม สวิตช์ปุ่มกดนะครับ แบบกดแบบปกติปิดนะครับ สี่ นะครับ สวิตช์ปุ่มกดแบบปกติเปิดนะครับ ห้า นะครับ หน้าสัมผัสช่วยนะครับ ของ Magnetic Contactor นะครับ หก นะครับ Timer Relay นะครับ ชนิด One Delay Timer นะครับ การทำงานนะครับของวงจรควบคุมมอเตอร์นะครับ หนึ่ง นะครับ ในสภาวะที่เริ่มต้นนะครับ Magnetic Contactor มีสถานะเปิดวงจรนะครับ กระแสไฟฟ้ายังไม่ถูกจ่ายเข้ามอเตอร์นะครับ สอง นะครับ เมื่อกดปุ่ม Start นะครับ ที่วงจร control และ จะมีกระแสไฟฟ้านะครับ ไหลจากแรงจ่ายผ่านขดลวด สนามแม่เหล็กนะครับของ Magnetic Contactor ตัวหลักนะครับ ทำให้หน้าสัมผัสของ Magnetic Contactor นะครับ ปิดวงจร และหน้าสัมผัสช่วยของ Magnetic Contactor นะครับ ปิดวงจรไปด้วยพร้อมกันทำให้เกิดสภาวะค้างการทำงานนะครับ หรือ self holding นะครับ เพราะวงจรควบคุมมีกระแสไหลผ่านหน้าสัมผัสช่วย อีกทางเพื่อไปจ่ายให้กับขดลวดสนามแม่เหล็กของ Magnetic Contactor นะครับ สาม นะครับ พร้อมกันนั้นที่แผงวงจรควบวงจรของ Timer Relay นะครับ ก็ได้รับแรงดันไฟฟ้าเพื่อเลี้ยงวงจรด้วยเช่นกันนะครับ Timer จึงเริ่มนับเวลา แต่ในตอนแรกนะครับ หน้าสัมผัสของ Timer ยังไม่เปลี่ยนแปลง จึงทำให้มีกระแสไฟฟ้าไหลไปจ่ายหน้าสัมผัสของ Magnetic Contactor Star ขณะนี้ขณะนี้จึงเกิดการสตาร์ทมอเตอร์แบบ Star นะครับ สี่ นะครับ เมื่อ Timer นับเวลาครบตามที่ตั้งไว้นะครับ หน้าสัมผัสของ Timer จึงเปลี่ยนตำแหน่งไปต่อจ่ายกระแสไฟฟ้ากับ Magnetic Contactor Delta นะครับ ส่วน Magnetic Contactor Star นะครับ จึงถูกตัดกระแสไฟฟ้าออก ดังนั้นขณะนี้มอเตอร์จึงมีการรันต่อเนื่องเป็นแบบเดลต้านะครับ ห้า นะครับ เมื่อต้องการหยุดการทำงานของมอเตอร์นะครับ ให้กดปุ่ม Stop หน้าสัมผัสของ Stop จึงเปิดวงจรทำให้กระแสไฟฟ้าของวงจรควบคุมถูกตัดณจุดนี้เองนะครับ ขดลวดสนามแม่เหล็กของ Magnetic Contactor นะครับ ทุกตัวจึงไม่ได้รับกระแสไฟฟ้าทำให้หน้าสัมผัสของ Magnetic Contactor เปิดวงจรจึงไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลเข้าสู่ขดลวดมอเตอร์ มอเตอร์จึงหยุดทำงานนั่นเองนะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอของผมนะครับ ข้อมูลของผมไปผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ ขอบคุณมากครับ